สวัสดีค่ะ สุธิมาพรหมมีค่ะ ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหัตถกรรมศิลป์ถิ่นเจ้าพระยาค่ะ จังหวัดชัยนาทเป็นจังหวัดที่แม่น้ำไหลผ่าน แล้วผักตบชวาเยอะมาก เขาจะโกยทิ้งทุกปี เอาแมคโครดันทิ้งดันทิ้ง ก็เลยมีนโยบายจัดตั้งกลุ่มผักตบชวา เอาผักตบที่เขาตักทิ้งเอามาทำเกิดประโยชน์ให้ได้เนี่ยเราเห็นเนินอยู่ข้างทาง แล้วเราก็อยากให้คนอื่นมีแนวคิดมองให้เหมือนเรา คืออย่างน้อยไม่ต้องไปลงทุน เราสามารถใช้แรงแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์บวกกับความขยันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รายได้จุดแรกเลยก็คือผักแก่เราเอาไปครูดเส้นใยส่งให้กับบริษัทผักเกรดเออย่างเงี้ยค่ะ เพื่อทำจักสานส่วนผักที่มันคดงออย่างเงี้ยค่ะ เราก็เอามาทำกันกระแทก อันนี้ก็ส่งขายทั่วประเทศเหมือนกัน ออเดอร์หลักๆ ตอนนี้ก็ยังเป็นงานจักสานอยู่ พอกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเข้ามานะคะ พัฒนามันก็ทำให้เราเป็นจุดเปลี่ยนของกลุ่ม คือชื่นใจแบบหนึ่งเขาก็แบบอยากช่วยเราจริงๆ คุณต้องการใช้อะไรซื้อให้ลงทุนให้ ขอให้คุณมีไอเดียที่จะทำนำงานเดิมๆของเรามาพัฒนาเป็นงานที่แบบใหม่ แล้วก็เป็นแบรนด์ใหม่ที่ถือว่าประสบผลสำเร็จออกมาได้ดีมากค่ะ คือทุกคนน่ะคือคนในครอบครัวเรา เราสามารถพยุงกันไปได้ อยากให้เขามีอาชีพที่มั่นคงและแน่นอน อยากให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้น มีชีวิตที่ดีขึ้น อย่างเงี้ยค่ะ